ฮื้อโจกออกเนาะพี่น้องเนาะ ฮื้อโจก ฮื้อป่าหญ้าออกเนาะ มื้อนี้สิมาหว่านแหเด้อพี่น้อง หว่านแหเนาะมื้อนี้ อากาศร้อนๆเนาะ มาหาลงห้วยลงหนองกันเนาะ หาจับปลาเนาะ หว่านแห น้ำขอนห้วยเนาะ น้ำขอนห้วย คลองอีสานเขียวเนาะ อีสานเขียว น้ำมันบกเนาะ สูบน้ำใส่ข้าวหลายเนาะพี่น้อง น้ำเลยบก ก็เลยมาหว่านแหกันเนาะมื้อนี้ กำลังเอาผักเอาหญ้าขึ้นก่อนเนาะ เอาหญ้าเอาจอกเอาแหนเนาะขึ้น ขอบคุณหลายๆเด้อที่มาชมเนาะ ที่มาชมกันหว่านแหเนาะ กำลังฮื้อผักฮื้อหญ้าออกอยู่เนาะ นี่ก็ทุ่งนาเนาะพี่น้องเนาะ ชมทุ่งนาเนาะ เก็บบรรยากาศสวยๆมาฝากเนาะ ตอนประมาณ สามสี่ โมงเนาะ สี่โมง กำลัง กำลังร้อนพอดีเนาะ กำลังร้อนก็เลยหาปลาเนาะพี่น้อง มากัดปลาเนาะ กัด กัดปลาพุ่นละอยู่ กัดอยู่พุ่นเนาะ อยู่ลักกัด ด่างกัดลัดไว้เนาะ มานี่ก็บ่มีเนาะ มันมีแต่มีหม่องเดียวนี่เนาะ เลยเอาหญ้าออกเนาะ ออกก่อน นี่ก็ป่าตะไคร้เนาะพี่น้อง ป่าตะไคร้ ตะไคร้หัวใหญ่ๆเนาะพี่น้อง ผักตะไคร้เนาะ ขิงไคบ้านเฮาเนาะ ตะไคร้เขาก็เอิ้นตะไคร้เนาะ เดี๋ยวรอลุ้นตอนหว่านเนาะพี่น้องเนาะ ตอนหว่านบ่รู้ว่าสิจั่งใดเนาะ สิหมานบ่ รอลุ้นอีกรอบนะครับ